โอ้โห เห็นหน้าสองคนแล้วรู้สึกว่าแบบ
ละครเขามา แรงไงคู่นี้
มาแรงมากเรตติ้งเนี่ยโหอันดับหนึ่งของกรุงเทพนะ
ก็เลยต้องชวนมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าวันนี้จะอวสานแล้วสำหรับร้อยเล่ห์มารยานะ
เออ
ค่ะ
ฮะ
แน่นอนนี้ต้องมีความพีคแน่นอน
โอ้โห่
นี
แค่เห็นตัวอย่างตอนจบเลยคือแบบ อุ้ยมันดูเหลืออะไรอีกเยอะมากนะที่พีกอะ
มันเยอะจริงค่ะ
เออ
ก็คือ เออจากที่เอม
หมายถึงอะไรเยอะฮะเรื่องราวหรือว่านางเอก
ว้าย
พระเอกค่ะเยอะ
เออ ไม่นางเอกก็ต้องเยอะเพราะเขาต้อง
ไม่น่าเลย
พี่ขอโทษ
กำราบน้องไง
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนก็
เออ
จะเล่าเรื่องอะไรอยากรู้อยากรู้
จะ ไม่ต้องรู้
เออ
อ๋อ
เออ
เพิ่งมาเฉลยให้ทุกคนรู้ว่า เออที่จริงแล้วเรากลับมามองเห็นแล
เอ้อ
ว เออ แต่ที่เราปิดบังอ่ะคือเราอยากจะรู้ความจริงจากนิ่มว่าเออสรุปว่าเป็นยังไง
อืม
อะไรยังไง
ไม่อยากจะหูเบาไง
เออเป็นแผนซ้อนแผนนี่คือถือว่าแบบนางเอกฉลาดนะ
อืม
เอาจริง ๆ เรื่องเนี้ย
ตอนแรกอะเบลนึกว่าจะแอบคนดูอีกแต่ว่า
ไม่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 ฉลาด
ไม่ฉลาดเหรอ
โอเคให้เขาพูดก่อน
พี่พูดไป
อ่า อ่าอ่าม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 า
อ่ะพูดก่อนเฮ้ย พูดก่อนพูดก่อน
อ่ะอ่ะยังไง ตอนแรกคิดว่าเป็นยังไง
ลืมแล้วอ่ะ
อ่ะ
ตอนแรกอะคิดว่าพี่นกอะจะแอบเอาไว้ว่า เอ๊ะ หรือว่าจะยังมองไม่เห็น
เอ
แต่ว่าเดี๋ยวกลัวคนดูจะอึดอัดไ
อไม่ให้คนเออ
อืมอืม
ง
เออเออแต่ยิ่งทำให้เห็นมันยิ่งทำให้คนดูสะใจตามนะเอาจริง
ก็เลยให้รู้เลยว่าเห็นแล้ว
ๆ
ค่ะก็ก็
คือแบบรู้เลยว่าแบบ
จบที่สาดน้ำไง
อืม
เออสัตว์อื้อหือ
อืม สาดใส่เลยจ้ะแล้วก็แบบอุ๊ย พี่อืมเห็นว่ามันเหม็นเหม็น
อืม อันนี้ใครร้ายกว่าใครเนี่ยนิ่ม
เป็นนางเอกความร้าย
ใคร
นิ่มนิ่ม
เออ
ร้ายกว่าเออไม่รู้
หรือเอมใครร้ายกว่ากันเนี่ย
ไม่
ใครร้ายกว่าใครอะ
เรื่องเนี้ยนางเอกไม่ได้โง่นะนิ่มโง่
อ่ะ
<laughs> โดนนางเอกหลอกเอาจริง
ไม่
หลอก
จะร้ายแต่
แต่นิ่มแต่
กันไปหลอกกันมา
โง่
นิ่มนะก็มาโง่ท้ายๆไงที่แบบ
อืม
ไม่รู้ว่าเรานี้ไง
ไม่รู้
ใช่
ค่
แบบว่า
เกม
ใช่
ะ
เออ
โหแต่นางร้ายมากเนาะคือนางทำอะไรบ้างนะฮะ
โอ้ยหลายอย่างมากเลย
โอ้ย
โอ้หลาย
ใช่ไหม
ค่ะอยากรู้ว่าเราท้องนางก็แบบเหมือนไปปิดวาล์วน้ำแล้วก็กดน้ำทิ้งหมดเลย
อย่างจะ
แล้วก็เอาที่ตรวจครรภ์นะมาแหย่ในใน
เออเออ
เออมันมัน
โถอ่ะ
เออเพื่อที่จะได้รู้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหมทำแบบ
ค่ะ
เออ แล้วก็แบบว่าไอยาหยอดตาอีกอะไปเอายา
ใช่
ใช่
ที่แบบ
ก็กะจะ
ให้กินจะให้กินอะไรนะไอ้
สารอะไรมาใส่อ่ะ
ยาขับเลือดอะไรอีก
เออยา
อย่าขับ
ใช่ค่ะก็
ขับเลือดเป็นโรคไปต้ม
เลือดอีก
คือทุกทางอะไร
อีกเออ
เขารู้สึกว่าเราเป็นคนพรากลูกไปจากเขา
อืมอืม
เออเออเออ
งั้นเราก็เอออย่ามี อย่ามี
อย่ามีเลย
อ
เลย
อย่างนี้ เออแล้วตัวพระเอกเรื่องนี้เนี่ยครับ
ืม
คือเอาไปเอาจริง ๆ เนี่ยก็ก็ไม่ได้โง่นะ
เป็นคนดีปะ
เออ
โม
เออเป็นคนตกลงเป็น
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เอาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คนดีป่ะตกลงเป็นคนดีป่ะ
เป็นคนเป็นคนดีเขาก็
อืม
เอ้า
เป็นคนดีเขาเป็นคนที่ แบบเหมือนเป็นทนายที่ว่าความให้แบบเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะเห็นแบบความไม่ดี
อ่า
ขอขอพูดมาตราสักอันหนึ่งเลย
ของ อาจจะ อย่าอย่าพูดเลยดีกว่า
อย่าเลยอย่าเลย
เอออะไรยังไงต่อแล้วยังไงต่อฮะ
ก็เขาก็จะประมาณแบบว่าเออเหมือนกับเห็นพฤติกรรมของนิ่มอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ดีแล้วก็รู้เท่าทันเขาว่า
เออ เห็นมาตลอด
เห็นมาตลอดแล้วรู้ว่าจริงๆผู้หญิงคนนี้ก็คงไม่ไม่ใช่เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จริงๆก็ไม่ได้อยากให้เข้ามาอยู่หรอก
อืม
แต่ว่าก็ แฟนก็อยากให้เข้ามาเราก็ตามใจแฟนไง
เออ แล้วไม่เอ็มไม่จำมาเจ็บแล้วไม่จำว่ะ
เออทำไมทำไมเป็นคนใจดีจังเออ
อยากจะให้โอกาสเขาค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะหล่อหลอมให้เขาโตมาเป็นแบบนี้
แต่
อืม
เขาอาจจะมีปมได้เพราะเรา
คือเราเป็นคนชอบให้โอกาสตั้งแต่เรื่องก่อนนะหนูก็ให้โอกาสอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ให้โอกาสทุกเรื่อง
คือแบบ
เออ
เลยไม่เข็ดไง
เลือกให้โอกาสเข้ามาแล้วคือแบบ
ทำไมไม่เข็ดอ่ะ
มันก็ยังเป็นลูกพี่ลูกน้องไง
เราอยาก
รู้จักคำว่ากินบนเรือนขี้รถบนหลังคาไหมฮะสุภาษิต
ใช่ไหม เอ
ขอโทษค่ะขอโทษ
ไทยครับ
อ
ค่ะขอโทษทุกคนค่ะ
คือได้เลยนะเรื่องเออสุภาษิตคำนี้ใช้ได้เลยนะ
อย่าอย่ามาตั้งแต่เรื่องที่แล้วเรื่องนี้ก็คือเรื่องใหม่
เอาละ
แม้มันจะมีความเหมือนเดิมก็ถามพี่นกนะมันจะเหมือนเดิมไหมพี่พี่นก
เออ
เออ
บอกโอ้ไม่มีทางเหมือนเดิมหรอกมันไม่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะด้วย
อ่าอ่า
ก็สรุป
เออ
character ของของตัวเราของ
แล้ว
อ่า
อืมอืม
ตัวเองค่ะ
อ่าอ่า มันก็แปลกมันไม่เหมือนเดิมเพราะอันนี้คือสู้แล้วก็รู้ทันทุกอย่างอย่างนี้ใช่ไหมฮะเออ
ค่ะ
อือฮึ
แต่เอาจริงๆนะชีวิตคนจริงๆอ่ะคือก็มีนะด้วยความที่เป็นลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมถ้าใครทำผิดก็ต้องเห็นใจอ่ะเอา
อืมอืม คิดว่าจะได้กลับตัว
ใช่
จริงชีวิตปุถุชนเลยอ่ะเออให้โอกาส
กลับใจ ให้โอกาส
ใช่
คนญาติอ่ะ
คือเราอะเห็นไปถึงขั้นเขาจะฆ่าตัวตายอะมัน
เออโดดสะพาน
คือสุดๆของเขาแล้วแล้วคือตอนที่เขาเล่นคือเหมือนเขาเล่นจริงเขาก็มีความรู้สึกจริงๆแต่ว่าตอนที่เขาเขาวางแผนนะเขาก็โทรกู้ภัยโทรอะไรแบบเออวางแผนเอาไว้
เราไม่เห็นไง
เออ
แล้ว
เออเออ
แต่มันก็ไม่เห็น
แต่ตอนเขาเล่นอะเขาเล่นจริงเขาก็มีความรู้สึกข้างในจริงๆที่เขาพูดออกมา
อืม
อ๋อ
คือผู้หญิงนี่ร้ายมากเลยเนาะถ้าเจอถ้าเจอทำไงฮะเจออย่างนี้
เออเอาจริงถ้าเจออย่างนี้ยังไงชีวิตจริง
เธอก็ต้อง
ถ้าชีวิตจริงเราเจออย่างนี้ทำไง
หนีดีกว่าไหม
ก็ต้องสั่งสอนสักหน่อยนึง
เออ โอ้ยจะสั่งสอน
สั่งสอน
ไม่เราจะดูออกไหมถ้าในชีวิตจริงอันนี้ในละครไงมันก็เลยจะแบบ
ด้วย เออ เดายากนะ
อ่า
เล่นให้ดูชัดขึ้นเราก็เลยดูออก
เอาจริงดูไม่ออกหรอกเพราะว่าต่อหน้า สมมุติว่าเราไม่เห็นเบื้องหลังเขาอ่ะเราก็เห็นเขาก็ร้องไห้เขาก็สงสารลูกนี่ไม่เหลือใครแล้ว
อ่าอ่า อืมอืม
ป้าไม่เหลือใครแล้วอย่างเงี้ยแพ้ตายอีกใช่ไหม
ยิ่งแพ้น้ำตานะถ้าเจออย่างนี้แพ้เลยแพ้เลย
เออ
แต่ไม่เคยไปเยี่ยมลูกเลย
ไอ้เนี่ยสงสาร
นี่งงมาก
<laughs>
เออแล้วของเบลล่าล่ะถ้าเจอจริงๆเจอแบบผู้หญิงที่เป็นอย่างเงี้ยยังไงอะเราก็เดายากมากเลยนะมันอยู่ในใจลึกๆอะ
เราก็คงดูไม่ออกอ่ะแล้วก็คง อยู่ห่างๆไว้น่าจะปลอดภัยกว่าไหมอ่ะเนาะ
เออใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วอะไรในเรื่องที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องซ้อนแผนดีกว่าด้วยความที่เราอยากรู้อย่างเดียวหรือว่าแบบ มันมีความแบบอย่างนี้ไหม
คือมันมีกลิ่นค่ะคือด้วยความที่เหมือนเราก็มีเซนส์เนาะแล้วเราก็เรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงถึงแม้ว่าปากจะบอกว่าพี่มินอย่างงู้นอย่างนี้แต่เรารู้ว่าลึกๆแล้วอะที่จริงอะน่าจะนิ่มมากกว่าเพราะว่าคนเนี้ยคือไว้ใจได้สุดๆ
อืม เออ
อืม
เออเราก็เลย
ว่าเราเคยผ่านอะไรมาแล้วกับเขา
เพราะเราไว้ใจเขา
ใช่เราก็เลยซ้อนแผน
รู้จักกันมากี่ปีล่ะเขารอคอยเรามาสิบห้าปีอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่
จนเขาอายุสี่สิบกว่าค่ะ
เฮ้
อันนี้ในละครเหรอฮะ
เออ เออไม่แต่ว่าตอนจบวันเนี้ยมันจะมีพีคกว่านั้นอีก
มีค่ะ
คือคือนิ่มเนี่ยเขาต้องแบบงัดของเด็ดออกมาอีกอะมันไม่
นี่
ใช่
ได้มีแค่นี้ใช่ไหม
มันคือสุดๆของเขาแล้วเขาไม่เหลืออะไรแล้วเขาก็เลยจะ
ใช่เพราะว่าในกระเป๋าอะในกระเป๋าของเขาเยอะมันจะมีงัดออกมาได้
เนี่ยแหละมาทำลายชีวิตเรา
อ่าค่อยๆงัดขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหม
อีกเยอะ เป็นไดมอนด์
ไม่แต่รู้สึกว่า spoil หน่อยแต่งัดของในในวันเนี้ยวันสุดท้ายเนี่ยหืมพระเอกนี่จุกเหมือนกันนะ
จุกเลยค่ะก็คือ
อะไรอะจุก
<laughs> โดนต่อยท้องค่ะโดนท้อง
โทษอ๋อ
โดนนิ่มฟาด
แล้วก็ถ้าเบลจำไม่ผิดจะมีปานแก้วกลับมา
ฮะ
เอ้ยยายปานแก้วอ่ะยาย
ปานแก้ว เอานึกว่าไปตอนนั้นน้องมิ้นท์อะนะ
เออน้องมีน้องมี
ไปแล้วไปรับยังกลับมาอีก
นึกว่าไปแล้วอืม
อ่าฮะ
โอ้โหนี่รวมตัวละครรวมตัวอะไรไหมเนี่ยตอนท้ายเออ
ใช่
โอ้โหคนเยอะ
ไม่แต่อยากจะให้ดู teaser กันหน่อยเชื่อว่ามันเข้มข้นมากๆขอ play teaser ให้ดูกันหน่อยได้ไหมว่าตอนจบวันนี้จะได้เห็นอะไรกันบ้างทีมงานบอกว่าแป๊บหนึ่งบอกไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
เออของวันนี้ ตัวอย่าง
<laughs> เอาใส่หัวเลยเหรอคะ
โยนเข้าเลย อ่า
อ่ะขอดู teaser กันหน่อยดิฮะ เอาแล้วเอาแล้ว
เออดูหน้าดิด้วย
ดูหน้า
อย่างไรตอแหลชัดๆนี่มึงโกหกว่ามึงตาบอดมาตลอดเลยเหรอตอแหลมาก็ตอแหลกลับไง
อินอินอิน
ตอแหลมาก็ตอแหลกลับไง
เออดูอินนะ
เออตบตบด้วยโอ้โห
ตอแหลมาต้องตอแหลกลับนี่คือฉากแล้วเขาเผาอะไรอ่ะเขาเผาอะไรอ่ะ
เออ
เขาเผาอะไรอะคะ
เออเมื่อกี้
อ้าวไม่รู้ไม่ได้ถ่ายฉากนั้นด้วย
ไม่เหมือนเหมือนเผาอะไรแช่งอะไรป่ะ
สาบแช่งไง
เออสักอย่างอ่ะ
อาจจะไหว้บรรพบุรุษปะ
ไม่รู้เหมือน
ใช่
ไม่รู้ไง
กันน่ะ
ไหว้แม่หรือเปล่า
ต้องรอ
เออไม่แต่ดูแบบดูเด็ดเผ็ดมันมากเลยนะวันเนี้ย
ต้องรอดู
ใช่
เออ
ฉากงานแต่งก็ระ หรือฉากที่เนี่ยแหละเจอกับนิ่มก็ระทึกอันนั้นคือกูได้แผลกลับบ้านเลย
เอม เอมมองเห็นพี่จริงๆเหรอเอม
โอ้โ
อะ
จริงเหรอ
ห
ถ้าผมจะมาสู่ขอคุณ
ไม่บอกให้ดู
ไปโดนอะไรอ่ะ
ผมจะแจ้งคุณก่อน
ไม่บอกค่ะต้องไปดูค่ะ
อ่าไม่แต่ชอบประโยคนี้มากนางเอกคือฉันชอบนางเอกแบบนี้มากเลยแปะตอแหลมาก็ตอแหลกลับเออเลิศ
ว่า อ๋อ
ยังต้องเจออย่างนี้
อ่ะปากเก่งใช่ไหมคะเดี๋ยวรอดูเลยค่ะ <laughs> ว่าฉากนี้จะเจออะไร
จริงเหรออันนึกว่าสู้แล้วคือ
เออ
เธอมันตอนจบแล้วเธอยังไม่ชนะเขาอีกเหรอเธอยังต้องโดนอะไรอีกเหรอ
โดน
ก็ก็โดนแต่ว่าอ่ะอ่ะรอดูละกัน
นิดนึ งเอ
รอดูแล้ว
ตอนจบ
อเอาแล้วพระเอกจะมารู้เรื่องอะไรตอนท้ายจะมาช่วยเขาไหมฮะ
กัน ไม่ไม่แต่แต่ชอบที่คุณรามีดีใจมากเลยนะที่มินไม่ได้ตาบอดอะมันดีใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อ้าวเมีย ก็เมียเราอ่ะเมียเรามองเห็นน่ะเราก็อยากให้แบบ
มองเห็นนะเออ
คือถ้าเมียมองไม่เห็นสสมมุติเราหน้าตาดีอะไรเงี้ยเราเมียก็ไม่เห็นหน้าเราหน้าตาดีใช่ไหมเราก็ทุกข์เราก็รู้สึกแย่จังเลยไม่
อ่า
เออทนายทนายคุณรามีเขาอย่างนี
ได้อ่ะใช่ป่ะ เออเราก็อยากให้เมียเห็นห้น้าเราไง
อ่าถ้าสมมติ
เราดีใจ
ไม่ถ้าสมมติดีใจสิถ้าสมมติเมียมองไม่เห็นเลยอือหือรอมาสิบห้าปีกำลังจะรักกันอ่ะตาบอด
บ้าเหรอ ใช่ มองไม่เห็น
ตายเมีย
ไปซะละ
อีกเออตาบอดอีกอ่ะ
ตาบอด ตาบอดเสร็จอะไรรู้ป่ะปล่อยตัว
เออ เออ
อ้วนเฮอีกโอ้ยากเลย
ต้องคอย
อันนี้เห็นเมียไงแต่เมียไม่เห็นเราไง
ต้องคอยประคองอีก
น่าจะทดสอบดูนะว่าแบบเอออ้วนเพ
ก็ดีใจ
เอ
อืม
เป็นไง
ก็เลยดีใจมากเลย
อ
ดีใจมาก
เห็นว่าฉากนี้ตอนถ่ายทำกันนี่คือแบบว่าก็ขำกันอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ขำ
ยังไงยังไง
อ่ะมีฉากไหนไม่ขำพูดสิ
เออเออเออยังไงบ้าง
ขำก็คือมันมันเป็นเรื่อง
ร้องไห้ก็ข
คือมัน มันไม่
มันเป็นละครที่แบบมันดูดราม่านะแต่
ไม่คือ
ใช่ใช่
ทำไมเราขำกันอย่างเดียวเลย
เออเบื้องหลังเขาสนุกสนานไงยังไงเอ่ย
คือเบลเป็นคนที่แบบว่าชอบกั้นขำคือผมมันไม่ค่อยขำคือแบบว่า
ำอีหยังวะ ทำไมบล็อก
อย่างวะ
เบลชอบกั้นขำแบบว่า
มา
อืม
บางทีเล่น
พี่โป๊ป
มันมีหลายซีนมากที่แบบว่า ไม่มองหน้าด้วยนะ
จริงเหรอ
อ่า
คือหลอกหลอกว่ามันมองหน้าแล้วก็มันเครืออยู่ข้างในไงแล้วเราก็รู้ก็หลุดกันตลอด
ไม่แล้ว
อ๋อ
เบลประจ
บางทีอ่ะเราดูออกว่าพี่โป๊ปแบบพูดติด
แกล้งใช่ไหม เออ
คือเรื่องเนี้ยพี่โป๊ปอ่ะพี่โป๊ปจะต้องใช้ความธรรมชาติสูงใช่ไหมก็
ำอ่ะ
อ่าใช่
เลยจะไม่ได้แบบท่องตะบี้ตะบันท่องบทไงมันจะได้ไม่ต้องเป๊ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
อ่า
ทีนี้ก็เลยลืมบทบ่อย
ก็เลย
แล้วเราอ่ะดูออก
เรารู้
อ้าวบางทีอ่ะบางทีคนเราเนี่ยสมมติอ่ะ
แล้วหน้าเขาแบบ
มันโอเค
เก็บอ่ะ
เออบางทีบางทีชีวิตคนเราบางทีเออบางทีชีวิตคนเราแบบเนี่ยสมมติพูดติดเงี้ยก็ก็พูดต่อไป
ไม่ใช่มันคือแบบมันเลียวไงมันเลียวไง อืม อืม
เออเออ
มันติดแค่แบบมันสำสำลักน้ำลายบางทีอย่างเงี้ยนิดนิดเดียว
อ๋อนิดนึงสะอึก เออ
นี่เราเขาพูดต่อ
อ่าอ่า แต่ว่าเบ
อ๋อ
นี่เครือนะ
ลนี่คือรู้รู้สักแป๊บก็
มีคนแล้วคน
อย่ามาตัวเองอะก็ขำเอง
นี่ก็เตรียมเครือออก
ไม่แต่คือด้วยความที่เป็นนักแสดงเขาก็จะได้
ก่อน
เออ
อ่านบทของแต่ละคนมาไงเขาก็จะรู้ว่าคนนี้ต้องพูดอะไรต่อถ้าผิดปุ๊บเราก็จะรู้อ้าวผิดนี่นาอะไรอย่าง
ค่ะ ใช่
เออ
นี้ เราก็ต้องมีไหวพริบที่จะไปต่อให้
อ๋อ
ใช
ไปยัง่ไง
ใช่
แม้แต่ก็เป็นสีสันนะทำงานกันสบายนะ
ก็สนุกดีค่ะ
ตลกขำ
เออ
แสดงว่าผู้จัดอะไม่ได้เคร่งเครียดมากก็คือปล่อยให้เป็น
คือ
เฮีย
โอ้โห
ธรรมชาติเอาจริงเหรอ
พี่พี่โนก็ไม่เครียดหรอกพี่แบร์เครียด
เพราะว่า
เอาพุ่มกลับพุ่มกลับ
ขำกันอีกแล้ว
สามทุ่มครึ่งแล้วอีสองคนนี้ยังขำอยู่เลย